สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆนะคะ ไม่ได้นั่งพูดคุยแบบนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาคุยกันสักหน่อยหนึ่ง ใครเป็นบ้างไหม คือเวลาที่เราถ่ายคลิปเนี่ย บางคนก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราเลย โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ อย่างพี่อ้ออย่างเงี้ย อยู่ที่บ้านใช่ไหม เวลาเราถ่ายคลิป สมมุติว่าเราถ่ายคลิปอย่างเงี้ย เราขอความร่วมมือนะ หลายคนเขาก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะ เพราะว่าเขาก็บางทีเขาก็ไม่เห็นความสำคัญของการทำคลิปของเราไง เขาก็จะคิดว่า อะไรกันนักกันหนา ทำไมจะต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกอยากถ่ายก็ถ่ายเอง ทำไมจะต้องมายุ่งด้วย <laughs> ทำไมจะต้องมาให้ทำนู่นทำนี่ด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือเวลาที่ออกไปนอกบ้าน เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าอยากจะถ่ายแบบหลายๆคนให้เขาเห็นว่าเรามาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ไม่ค่อยอยากออกกล้องกันนะคะ ก็บอกถ่ายไปสิ วิวทิวทัศน์น่ะถ่ายไปสิ ทำไมจะต้องมาถ่ายคนด้วย <laughs> ก็เป็นแบบเนี้ย ไม่ได้ความร่วมมือเลย หรือแม้กระทั่งไปกินอาหาร เราก็อยากจะถ่ายคลิปบ้าง เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาก็ถ่ายคลิปกันใช่ไหม เวลาที่ไปร้านอาหาร เราก็โอ้ยอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายอาหารก่อน ก็ปรากฏว่า หิว ทำไมจะต้องมาถ่ายรูปก่อนกินด้วย แล้วเมื่อไหร่จะได้กิน <laughs> แล้วขณะที่กินก็ถ่ายเขาไม่ได้ด้วยนะ กำลังกินนี่ก็ไม่ชอบให้ถ่ายด้วยนะ นอกจากว่าบางทีเราก็อาจจะแบบแกล้งๆถ่ายไปที่อื่นก่อน แล้วก็ค่อยวกๆมาแบบเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าตั้งใจถ่ายหรือว่าถ้าขอความร่วมมือให้ถ่ายด้วย เขาก็จะไม่ค่อยยอมถ่ายกันนะคะ อันนี้หมายถึงคนในครอบครัวของพี่อ้อนะ แต่ก็เห็นหลายหลายช่องอ่ะ ก็จะมีคนในครอบครัวเขาให้ความร่วมมือใช่ไหมคะ ก็จะแบบว่า สมมติว่าอ่ะภรรยาเป็นคนทำคลิป สามีก็จะให้ความร่วมมือช่วยทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่พี่อ้อเห็นชัดเจนเลย ก็จะมีอยู่2ช่องนะ มีช่องของน้องส้มกับของน้องกบนะคะ เขาก็จะแบบถ่ายคลิปถ่ายอะไรกัน สามีก็จะให้ความร่วมมือ อันนั้นคือแบบเป็นอะไรที่โชคดีมาก ขอบอกนะว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยนะคะ หลายช่องไม่เป็นแบบนั้นนะ หลายช่องก็จะเป็นเหมือนพี่อ้อนี่แหละ ก็คือ คนในครอบครัวจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ แต่ ถึงแม้ว่าจะไม่ให้ความร่วมมือแต่เขาก็ไม่ได้ขัดขวางนะคะเพียงแต่ไม่ให้ความร่วมมือแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ชอบออกกล้องด้วย ถ้าเผื่อเราตั้งใจจะไปถ่ายคลิปเขานี่แบบไม่ได้นะไม่ได้ เขาจะแบบ อย่ามาถ่ายอย่ามาถ่ายอย่ามาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ จะหนีหนีอย่างเดียวไม่ชอบออกกล้องนะ นี่แหละก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งทำให้เราเวลาเราไปทำคลิปหรือว่าเรา ไปถ่ายอะไรที่ตรงไหนก็จะไม่ค่อยได้ภาพสวยๆกลับมานะคะ บางครั้งอ่ะ เราก็ ไปเที่ยวกันเจอภาพวิวสวยๆบรรยากาศดีๆก็อยากจะถ่ายคลิป มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้าง แต่ผู้ร่วมทริป ก็บอกว่า มาเที่ยวแล้วบรรยากาศก็ดีทำไมมัวแต่เอาแต่ถ่ายคลิป แล้วจะมาเที่ยวทำไม เนี่ย เห็นไหม <laughs> มองคนละมุมเนาะ นี่ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งของพี่อ้อที่พี่อ้อเจอนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบ ขัดขวางการทำคลิปของเราก็ตามแต่ก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ก็ ไม่เป็นไรก็เราก็ทำของเราไป <laughs> ถ้าอยู่บ้านก็คือถ่ายได้ตามสบายตัวเองเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่อ้อก็จะ ไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้วเนาะ ใครไม่อยากให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายเราก็จะไปถ่ายของเราเอง หรือว่าช่วงเนี้ยก็จะมีเจ้าซ่า มาเป็นคอนเทนต์ให้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ถ้าถ่ายซ่าก็ไม่ต้องอาศัยคนอื่นเท่าไหร่ ก็ถ่ายได้เลยนะคะ นี่แหละก็เอามาเล่าให้ฟังกัน เล่นๆเนาะก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะบอกว่าบางครั้งอะในการทำ YouTube อะมันก็มีอุปสรรคบ้างนะคะก็มาคุยกันเล่นๆแค่นี้เนาะ แล้วยังไงก็อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ